สวัสดีครับ หลังจากเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์และเปิดจอแล้ว คุณจะเห็นอะไรบ้าง ถ้าจอของคุณไม่ผิดปกติ คุณจะพบกับสิ่งที่เราเรียกว่า desktop desktop คำนี้คืออะไรที่อยู่บนจอในขณะเริ่มใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ อาจเป็นภาพฉากหลังบนหน้าจอก็ได้ desktop คำนี้ที่จริงแล้วมีความหมายว่าพื้นที่บนโต๊ะ และบน desktop นั้น คุณจะพบรูปภาพต่างๆ ที่ใช้แทนฟังก์ชันการทำงานในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ภาพเหล่านี้เราเรียกว่า icon I C O N icon เช่น ถ้าต้องการที่จะลบข้อมูลทิ้งนะครับ ก็มีภาพถังขยะใช่ไหมครับ ภาพถังขยะนี้อยู่บน desktop เราเรียกว่า trash หรือ bin ซึ่งมีความหมายว่าถังขยะ ถังขยะนี้เป็นไอคอนประเภทหนึ่ง เพราะเป็นสัญลักษณ์สำหรับฟังก์ชันหนึ่งของโปรแกรม ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไอคอนคือรูปภาพต่างๆ ที่ใช้แทนฟังก์ชันการทำงานในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ส่วน desktop ก็คือพื้นที่บนโต๊ะนะครับ หรือสิ่งแรกที่คุณเห็นบนหน้าจอเมื่อเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์